โอเคทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่เซฟวันนะวันนี้มางานประมูลรถบิ๊กไบค์รถฮะ
เป็นบาทกับคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ
ยังไม่ได้
มาชมมาต่อเลยค่ะสี่สิบเก้าคันนี้มาชมกับ
เลย นี่คือจุดเริ่มต้นของเราเลยมาดูว่าราคาเท่าไหร่ สองสาม จบที่สองสามครับสองหน้าปกเลย เฮ้ย ได้ท่อเทอม โอเคทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่เซฟวันนะวันนี้มางานประมูลรถบิ๊กไบค์รถมินิไบค์รถขนาดกลางเล็กใหญ่ คือผมเองก็ไม่ได้ถูกเชิญมาอะไรหรอกแต่ผมก็อยากได้คอนเทนต์มาให้ทุกคนได้ดูกันว่าวิธีการประมูลเขาประมูลกันยังไง นะอันนี้ก็ มีหลายรุ่นให้เลือกเลยมันมีกระดาษ เอ สี่ นี่ก็คืออันนี้คือการตรวจรถมาพอคร่าวๆแล้วก็กระดาษอีกอันนึงก็คือราคาเปิด ส่วนมากเขาจะบวก แวต เปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์บวก แวต ราคาก็ สองหมื่น บวก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสตาร์ทนะอันนี้ถ้าใครประมูลเพิ่มขึ้นได้อีกก็เราก็บวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวต
บิดต่อได้เลยสี่พันราคาไปแล้วค่ะเจ็ดหมื่นสี่พันแล้วนะเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดหมื่นสี่ลูกค้าออนไลน์ก็เลยสามศูนย์ห้าเก้าหกสู้ต่อบิดต่อได้เลย่ค่ะเจ็ดหมื่นสี่พันบาทที่ออนไลน์ค่ะ
สวัสดี คุณเอนนี มานานหรือยัง
นับ
ดี มาเมื่อวานแล้ว
สามขายค่ะเพราะว่าค่ะพี่ค่ะเจ็ดหมื่นสี่พันบาทช่างเราต้องได้สามศูนย์ห้าเก้าหก
คุณเลเพิ่งมาเหรอ
ใช่
ค่ะสามศูนย์ห้าเก้าหกประมาณได้ต่อเจ็ดหมื่นสี่พันบาท
ได้กี่คันละ
ฮะ
ได้กี่คันแล้ว
กับคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ
ยังไม่ได้
มาชมมาต่อเลยค่ะสี่สิบเก้าคันนี้มาชมกับวิสป้าอีกคันค่ะคุณลูกค้าค่ะสี่สิบเก้ากับวิสป้าพิมพ์หน้าหนึ่งห้าศูนย์คันนี้ค่ะตัว
เลย เนี่ย ไหนมีคันไหนน่าสนใจ
มี
ต่อ เอฟ เอสเอฟค่ะจะทะเบียนมาในปีสองพันยี่สิบสามนะ
อยากได้คันไหนอยากได้คันแรงเหรอ
อ่าฮะ
คุณลูกค้ากับทะเบียนคันนี้ค่ะหนึ่งจังหวัดตราห้าห้าหกเจ็ดคันนี้ค่ะคันนี้คันนี้ค่ะรุ่นปีสองีพันสิบจะทะเบียนมาในปีสองพันยี่สิบสองค่ารายการคันนี้หนึ่งพันหกร้อยห้าบาทค่ะ
ตอนนี้มีอ่าซี อาร์ เอฟเออไม่ ม ซี บีอาร์ ห้าร้อย หกห้าศูนย์
สี่สิบเก้าก็ต่อเลยค่ะลูกค้ามาดูกับเวสป้ากันนี้ค่ะขาไฟเบรกกระพริบด้วยนะคะไฟเอเบกระพริบด้วยนะลูกค้าสดแจ้งทราบเพิ่มเติมนะลูกค้าสิบเก้ากันนี้ลูกค้ามาดูกับเวสป้าพี่บอลล่าลูกค้าหนึ่งห้าศูนย์เอ
มีดูคาติแปดเก้าเก้า มี อ่านินจาแซดเอ็กซ์หก ค่ะ สายสปอร์ตน่าจะชอบ
ไหนอยู่ฝั่งไหนตัวพัน
เบกันนี้ค่ะรถยี่สิบกับยี่สิบสามลูกค้าเรายึดตามไปจดทะเบียนนะคะกันนี้ค่ะราคาเปิดหกหมื่นบาท
โอเค
มาเลย
เปิดราคาได้เลยหกหมื่น
หนึ่งท่านไหมคะ
รับไหมคะ
เปิดได้เปิดเลยหนึ่งท่าน
หนึ่งท่านที่ร้านหกหมื่นหนึ่งพันนั่งอยู่ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกเลยนะหกหมื่นหนึ่งพันนั่งอยู่ราคาไปแล้วสู้ต่อยกเลยค่ะหกหมื่นหนึ่งพันที่หมดราคาหกหมื่นหนึ่งพันเราสู้ต่อไปต่อเลยค่ะหกหมื่นหนึ่งพันที่หมดนะหกหมื่นหนึ่งพันหก
อ๋อ
อันนี้ห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันหกหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่งหกหมื่นหนึ่งพันนับสองหกหมื่นหนึ่งพันนั่งอยู่นะมีมากกว่าเลยค่ะหกหมื่นหนึ่งพันบาทที่เราประมูลนั่งอยู่
ห้าร้อยแปดหมื่น เอ๊ะเห็นในปกเขาว่ามีดูกติด้วย
ใช่มีทางนู้นอ่ะอันนี้หกห้าศูนย์
สองพันออนไลน์เลยค่ะไปแล้วค่ะสู้ต่อยกเลยนะหกหมื่นสองพันออนไลน์ค่ะไปแล้วนะหกหมื่นสองพันแล้วค่ะหกหมื่นสองพันหก
อ๋อ แสนเจ็ดหกห้า
แอฟริกา
หมื่นสองพันนับหนึ่งหกหมื่นสองพันนับสองหกหมื่นสองออนไลน์นะสามพันที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะหกหมื่นสามพันที่ร้านออนไลน์สู้ต่อนี่เป็นราคานะหกหมื่นสามพันที่ร้านแล้วค่ะหกหมื่นสามพันหกหมื่นสามพันนับหนึ่ง
ศูนย์แสน อ๋อ อ๋อสองแสน
แซดเอ็กซ์เปิดที่สองแสน
มานะฝั่งมันได้ไปหกหมื่นสามพันบาทค่ะ
อันนี้มันคือรวมทะเบียนให้เราไหมหรือว่าเราต้องไปเสียอะไรอีกเราแค่
ใช่ น่าเนี่ยบวกแวตค่ะ
เสียราคาที่เราประมูลได้แล้วก็บวกแวต
ตามรายการเลยค่ะลำดับที่ห้าสิบมาชมกับ Honda พี เซ็ก คันนี้ค่ะเป็น Honda พี
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ จบใช่ไหม
เซ็กร้อยหกสิบ
ใช่มีค่าอื่นๆค่า
เอ บีเอส ค่ะจะได้เป็นในปีค่ะสอง
อ่าฮะ
แวต
พันยี่สิบสองหนึ่งก็ไก่ยักษ์ห้าหกสามสองข้างรายการคันนี้ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยอะค่ะ
อ๋อผมไม่เคยประมูล
หนึ่งพันหกร้อย
นี่ไง
ไง
ห้าบาทคันนี้ไฟเครื่องโชว์ด้วยนะ
ต้องจ่ายค่าดำเนินการประมูลคันละสามพัน
อันนี้แจ้งเพิ่มเติมรายการ ลูกค้าไฟเครื่อง
สองสิบ
อ่าฮะ
โชว์ด้วยนะลูกค้ามาชมรถแปลงสภาพรถกันได้เลยนะมาประสบอากาศกันด้วย
บาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว
อ่าฮะ
ทุกอย่างบอกในนี้หมดเลยค่ะ
นะจะได้ไฟเครื่องโชว์ไปใหม่เพิ่มเติมค่ะลำดับที่ห้าสิบลูกค้าดีไซเคิลสุดเอเบสนี้ค่ะ
ส่วนอันนั้นเป็นใบประเมินสภาพรถ ที่บอ
อ่าฮะ
กระโดดที่สองถึงสองค่ะราคาเปิดอยู่ที่หกหมื่นบาท
กว่าเลขไมล์เหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อ
มาเลยหกหมื่นอะไรให้ราคาแล้วกันค่ะที่ร้านราคาไปแล้วค่ะหกหมื่นหนึ่งพันราคาไปแล้วสองพันที่ร้านราคาไปแล้วสามพันราคาไป
อันนี้บอกทุกอย่าง
โอ้
แล้วค่ะหกหมื่นสามพันที่ร้านราคาไปแล้วค่ะหกหมื่นสามพันที่ร้านแล้วค่ะสี่พันออนไลน์ราคาไปแล้วหกหมื่นสี่พันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อห้าพันราคาไปแล้วค่ะหกหมื่นห้าพันที่ร้านราคาหกพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะหกหมื่นเจ็ดราคาไปแล้วค่ะหกหมื่นเจ็ดพันที่ร้านหกหมื่นเจ็ดพันที่ร้านหกหมื่นเจ็ดพันหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งหกหมื่นเจ็ดพันสองหกหมื่นเจ็ดพันนั่งอยู่นะสู้ต่อ
เคทีเอ็ม เคทีเอ็ม เปิดที่แสนห้าดุกเจ็ดเก้าศูนย์ โอ้ ครับ โอ้มีบางคนหลังมีอะไรให้ด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นของเราเลยมาดูว่าราคาเท่าไหร่เขาขายกันอยู่ที่ประมาณ แสนปลายปะ ตอนนี้สตาร์ทที่เจ็ดหมื่นยิบเค เฮ้ย น่าว่ะ มาดูของแต่งของแต่งก็จะมี
ได้เลยค่ะ
เอส ซี อาร์ ตัวนี้ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าไม่น่าแท้นะของปลอม
สาม
ใช่ครับพี่สวัสดีครับผม
เอฟ ซี ครับผม
เฮ้ยแก้วท่าน
โอ้แจ๋วแจ๋ว
สุดยอดสุดยอดนี่แปดร้อยเลยนี่
ยอดเลยครับ
ของก๊อปหมดเลยนี่ของก๊อปของก๊อป อ่าการสะบัดไม่แน่ใจว่าของแท้หรือของก๊อปก็ดูเผินๆประมาณนี้เออดูผ่านๆมาได้ด้วยเหรอพี่
สตาร์ทได้ครับสตาร์ทได้ สตาร์ทได้เบิ้ล
สอง
เฮ้ย
ได้ครับ
ห้าสิบสองนะลูกค้ากันนี้ลูกค้า
ดูท่อมาฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ ท่อ ก็ยังร้อนอยู่อ่ะมีคนสตาร์ทหรือเปล่า
เป็นเป็นน้อง
ล้อสีทอง
เจ็ดหมื่นเก้าราคาไปแล้วค่ะเจ็ดหมื่นเก้าพันราคาเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดพันราคาไปแล้วค่ะ
การการเครื่อง อ่าการเครื่องมีท่อ
ต่อไปไปห้าพันที่ร้านเจ็ดพันสองพันราคาไปแล้วค่ะแปดหมื่นสองพันนะแปดหมื่นสองพันศูนย์แปดสองห้าสี่ห้าหกเลยค่ะแปดหมื่นสี่พันบาทที่ออนไลน์
ปีสองพันสิบห้า สีน้ำเงินเตือนไหม
คนนั้นนั่นแหละค่ะแปดหมื่นเจ็ดราคาไปแล้วค่ะแปดหมื่นเจ็ดพันแปดหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งแปดพันราคาไปแล้วค่ะ
สามหมื่นสี่พัน น้ำมันใกล้หมดละ นี่ได้ได้ ได้ว่ะ เจ็ดหมื่นประประมาณอีกอีกนานไหมพี่คิวถึงจะถึงเนี่ย
ก็รอบรอบนี้หมดก็
อ๋อเป็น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 แถวแถวไปเรื่อยๆอ้าว พอประมูลเดี๋ยวเรา ประมูลเลยไหมล่ะแต่ดูหน้าทางน่าจะล้มมาเพราะว่าแฮนด์เบี้ยวนิดนึงแฮนด์เนี้ยเบี้ยว
ใช่ใช่ครับ
แล้วค่ะหกพันบาทค่ะหกหมื่นสองพันที่ร้านหกพัน
ใช่ น่าจะล้มสไลด์ขวาอันนี้จริงแล้วโช้คก็น่าจะเป็นสีทองนะ อันนี้มีการซ่อมมาแหละ สไลด์ขวา
หกหมื่นพันที่ร้านหกพันหกพันนับหนึ่งหกพันนับสองหกหมื่นเจ็ด
สวย ต่อมานี่นี่นี่อันนี้น่ารักดี
แล้วค่ะ
แนวเวสป้า
เจ็ดหกเก้า
อันนี้รุ่นอะไรพี่
อะไรผมไม่รู้
ก่อนนะอะไร
อันนี้ห้าหมื่นบาท
หนึ่งนะคะหกหมื่น
ห้าหมื่นทอริสโมรุ่นสโคสโคมาดิ
เจ็ดพันนับสองเจ็ดหมื่นบาทที่ออนไลน์นะเจ็ดหมื่นหนึ่งราคาเปลี่ยนแล้วค่ะเจ็ดหมื่นหนึ่งพันที่ร้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่งเจ็ดหมื่นหนึ่งพันนับสองเจ็ดหมื่นหนึ่งที่เรา
สโคมาดิทอริสโม รุ่นมัน เออน่ารักดี
หมื่นหนึ่งพัน
คันนี้ประมูลที่เจ็ดหมื่นบาท นี่ ห้าร้อย อาร์ ห้าร้อย อาร์ เอ้ยได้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 
เก้าร้อยเอบีค่ะจุดสองแปดสามไก่อาสามแปดสี่บีสี่
นินจาสี่ร้อย
บาทค่ะ
นินจาสี่ร้อยก็โอเคนะ เอาไปทำรถสนามนี่เยี่ยมเลย สตาร์ทที่เจ็ดหมื่นสอง
ค่ะราคาเปิดหนึ่งแสนสามหมื่น
ตอนนี้ซี บีอาร์หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์
ไฟเครื่องโชว์ด้วยนะจะให้ฟังเพื่อส่งบริการลูกค้าไฟเครื่องโชว์ด้วย
สตาร์ทอยู่ที่สี่หมื่น เฮ้ยมันก็พอที่เอาไปทำรถแข่งได้นะ
แสนสามนับเลยไหม
ไปทำรถแข่งได้เลย
สปันนับหนึ่ง
อันนี้ แซดเก้าร้อย
สปันนับสองแสนสามที่ลูกค้าเอาอะไรนะหมายเลขสามศูนย์แปดพันบาท
สตาร์ทอยู่ที่แสนหก กันล้มโอ้ของแต่งเยอะ
สามแปดอะไรแล้วค่ะปิดแล้วค่ะสู้ต่อยกเลยนะหนึ่งแสนสามพันอะไรแล้วค่ะแสนสามพันนับหนึ่งหนึ่งแสนสามพันนับสองแสนสามหมื่นแปดพันลูกค้าอะไรนะหมายเลขสามศูนย์แปดเจ็ดสู้ต่อยกเลยค่ะในแสนสามหมื่นแปดพันบาท
กันล้มกันเฮ้ยเฮ้ย บ้าเลย ไม่เกี่ยวนะ โอ้ มีเบาะให้ด้วยเบาะซ้อนท่อท่อนี้ท่อไทยท่อไทย
นับ สามสายค่ะ
แปดพันบาทออนไลน์สามศูนย์แปดเจ็ด
ทะเบียนพับได้ปะ
สามศูนย์แปดเจ็ดราคาหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาทนะคะขอบคุณค่ะ
เหมือนมันจะพับได้นะแต่มันพับไม่ได้เริ่มต้นที่แสนเอ็ด
มาเลยค่ะรถลำดับต่อไปชมกับฮอนด้าคันนี้ ซี บีอาร์
ซูซูกิเจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้ตัว naked เลยปีสองพันยี่สิบท่อท่อมาดูท่อนี้
มีให้ค่ะ
เออฟังเสียงเลย
มาชมต่อลูกค้า
เฮ้ย
แสนห้าหมื่นสองพันดอลลาร์ราคาปิดแล้วก็สู้ต่อยกเลยค่ะแสนห้าหมื่นสองพันดอลลาร์แสนห้าหมื่นสองพันสี่พันราคาปิดแล้วค่ะแสนห้าหมื่นหกพันราคาปิดแล้วก็สู้ต่อบินต่อได้เลยค่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันดอลลาร์แสนห้าหมื่นหกพันแสนห้าหมื่นหกพันราคาปิดแล้วค่ะหนึ่งห้าแปดอะไรกับแล้วหกศูนย์ราคาปิดแล้วค่ะแสนห้าหมื่นแสนหกเชิญเลยค่ะแสนหกพันแสนหกพันแสนหกพันนับหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันนับสองแสนหกหมื่นหกพันราคาปิดแล้วค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันนับสอง
หมื่นหมื่นเก้าพันแน่นเนาะ หมื่นเก้าพัน เครื่องแน่นดีมาก หมื่นเก้า หมื่นเก้าพันกิโล สายป่า สี่หมื่นแปด ลดราคามือหนึ่งอยู่ที่หนึ่งแสนห้าพันตัวนี้ปียี่สิบสองเลย
หกราคาปิดแล้วค่ะหนึ่งแปดแล้วกับแล้วสู้ต่อบินต่อได้เลยค่ะเจ็ดแสนสี่พันพันนับหนึ่งแสนสี่พันนับสองแสนเจ็ดออนไลน์นะแบบเลขสามศูนย์แปดสี่ค่ะสู้ต่อบินต่อได้เลยค่ะหนึ่งแสนเจ็ดพันบาทที่ออนไลน์ค่ะ
เฮ้ยโคตรน่า โคตรน่าเล่นอ่ะเครื่องแกะมาหรือยัง
นำ
เฮ้ยทำไมขายวะ กำลังดีเลยเข้าป่าเนาะโยเนาะ
แปดสี่สามลูกไม้หนึ่งแสนเจ็ดพันบาทขอบคุณค่ะ
ไหนโย
มาเลยค่ะจะไปเลยห้าสิบหกคันนี้ค่ะห้าสิบหกนะคันนี้ค่ะเวสป้าเวสป้า แอลเอสหนึ่งสองห้า
ก็ดีอ่ะ
ไอ เค่ะคันนี้จะเป็นสองพันยี่สิบสองสับปะรดทะเบียนหนึ่งกไก่ประมาณสามสี่สองศูนย์เรื่องงานราคาหนึ่งร้อยห้าบาทค่ะ
เดิมๆเลยคันนี้ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลสงสัยรถใช้ทางเอ่อ
รถทุกคันจะมีใบตรวจสภาพลูกค้า
ลาดยาง นี่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ตัวนี้ปีสองพันสิบเก้าสตาร์ทที่แสนห้า
มาชมต่อลูกค้าคันนี้ลำดับที่ห้าสิบหกกันต่อเลยนะคะลูกค้าห้าสิบหกคันนี้สตาร์ท
แสนห้าแพงไหมมันเขาขายกันอยู่ที่ประมาณแสนแปดอ่ะ
ค่ะเราใช้โทรศัพท์ที่รับไป ค่ะหนึ่งพันสองพันราคาไปแล้วค่ะสี่หมื่นสองพันที่ดูแล้วนะสี่หมื่นสองพันที่หลังสี่หมื่นสองพันสี่หมื่นสองพันสามพันอะไรราคาไปแล้วค่ะสี่หมื่นสองพันนะสี่พันที่หลังราคาไปแล้วค่ะสี่หมื่นสี่พันที่หมดนะสี่หมื่นสี่พันสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่หมื่นสี่พันนับสองสี่หมื่นสี่ที่เราประมูลนะอะไรสู้ต่อบินต่อได้เลยค่ะสี่หมื่นสี่พันบาทที่เราประมูล
เยี่ยมเยี่ยมแต่คันนี้สวย ดูนะ ล้างเพราะล้างมาหรือเปล่าไม่รู้แต่มันสวยมาก เปิดสองแสนเลยอ่ะแซดเอ็กซ์ หก เปิดที่สองแสน
นับจะหมื่นสี่พันสี่พันนับหนึ่งสี่พันนับนะสี่หมื่นหกพันบาท
ตัวนี้ก็เหมาะ เอาไปทำรถแข่ง แข่งกับ อาร์ ซิก
นับ
โอเคเอาเรื่องอยู่นะ
ขี่รอ
ที่มีหนึ่งศูนย์
คนขี่รอ
สองพันเองสองพันกิโลเอง
ราคาเปิดเจ็ดหมื่นบาท
มาทำอะไรนะน้องชาย
ออนไลน์เปิดราคามาก่อนเลยนะเจ็ดบาท
มาเที่ยวเล่น นี่หาหารถเข้าป่าแล้วนี่ หารถเข้าป่า
ต่อเลยค่ะดูว่าคันนี้ค่ะ
เฮ้ยมีไม่เยอะนะ
ต่อคันนี้ค่ะคันนี้ราคาเปิดที่สองหมื่นเจ็ดพันบาท
เห็นพี่บ่าวน่าจะมีคันสองคันนี่แหละ
ออนไลน์เปิดหมูสามหมื่นสามพันสามหมื่นสามพันนับหนึ่งสามหมื่นสามพันนับสองสามหมื่นสามที่หลังนะสู้ต่อยกเลยนะสามหมื่นสามพันบาท
แซดเก้าร้อยแสนห้า ปีสิบแปดแสน แสนสาม
ไอ เอส อี พีซี
ของแต่งก็มีท่อมีกาด
รีส์ปีสองพันยี่สิบสองนะค่ะก็ไก่เลยจุฬาเก้าศูนย์ศูนย์น้ำกันหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าบาทค่ะ
กาดล้ม
ไฟเบสกระพริบค่ะ
คันนี้ไฟเบกกระพริบด้วยนะลูกค้ามาชมมาต่อเลยค่ะห้าสิบเก้านะลูกค้าห้าสิบเก้านี้ลูกค้ามาดูกับเลซ่ามีลูกค้าเอสหนึ่งห้าศูนย์ในคันนี้ค่ะตัวรถยี่สิบสองยี่สิบสองนะลูกค้าคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ห้าหมื่นแปดพันบาท
เอกลักษณ์ของคาวานะจากกุญแจจะเปิดยากหน่อยต้องหมุนหาคลื่น สองหมื่นกิโล
เชิญเลยค่ะ
สองหมื่นโล
เปิดได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับได้สักคันยังยัง
สามขายค่ะ
ตกลงค่ะที่ราคาหกหมื่นห้าพันบาทนั่นลำบน บี เจ็ด แปด บี เจ็ด นะคะขอบคุณค่ะ
สายเอนดูโร่ ห้าหมื่น
มาเลยค่ะชมต่อเลยหกสิบ
ตัวนี้สองห้าศูนย์ตัวเลลลี่ตัวที่อาจารย์ลูกกอล์ฟน้อยๆขี่เลยตัวนี้
รถ นี้ กันต่อเลยค่ะ
หนักหน่อยนึง
รถในลำดับที่หกสิบตามบริการ
ตัวนี้
Honda Civic หนึ่งหกศูนย์คาร์บเบค่ะในปีสองพันยี่สิบสามนี้ของไปค่ะหกแปดเจ็ดแปดที่ราคาหนึ่งล้านบาทค่ะ
หมื่นแปดพันกิโล หมื่นแปดพันน่าจะใช้ ทางทั่วไปชอบคนที่เขาพูดอ่ะเขาพูดไวมากเลยไม่รู้พูดอะไรเป็นค่าหนึ่งสองสามสามสี่สี่ห้าแปดแปดแปดห้าหมื่นห้าแปดแปดแปด
ชมต่อลูกค้าหกสิบแล้วค่ะหกพันออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะหกพันออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วเลยค่ะแล้วค่ะไปแล้วค่ะแปดพันที่เราหมดแล้วหกพันที่เราหมดแล้วค่ะไปแล้วค่ะหกหมื่นเก้าออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะหกหมื่นเก้าออนไลน์ต่อเลยค่ะเรียนที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะเจ็ดหมื่นที่เราหมดเจ็ดบาทที่เราประมูลค่ะเจ็ดหมื่นบาทที่เราหมดแล้วค่ะออนไลน์สู้ต่อบินต่อได้เลยนะคะเจ็ดหมื่นบาทที่เราประมูลค่ะเจ็ดหมื่นที่เราประมูลออนไลน์แล้วกดกดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเจ็ดหมื่นให้เราประมูลก่อนนะออนไลน์สู้ต่อบินใหม่เลยค่ะเจ็ดหมื่นบาทที่เราหมดแล้วค่ะเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นหนึ่งออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแล้วสู้ต่ออยู่เลยค่ะเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่งเจ็ดหมื่นหนึ่งพันนับสองเจ็ดหมื่นหนึ่งที่ลูกค้าออนไลน์นะคะเจ็ดหมื่นสองราคาเปลี่ยนแล้วค่ะเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดหมื่นสองพันนับสองเจ็ดหมื่นสองที่ลูกค้าออนไลน์ค่ะปรับเลยสามศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งสู้ต่อบินต่อได้เลยค่ะเจ็ดหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์นะคะ
ไม่พูดเลย แต่ฟังรู้เรื่องอยู่นะแต่เขาพูดไวมากเลย ตัวนี้มอนสเตอร์ แสนสอง แสนสอง ปี ปีสิบแปด
นับ
เจ็ดเก้าเจ็ด เอ บี เอสปีสิบแปด
สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะเจ็ดหมื่นสองบาทสามศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งสามศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งประมาณเจ็ดหมื่นสองพันบาทที่ลูกค้าออนไลน์ขอบคุณค่ะมาเลยค่ะชมกันเลยกันนี้ค่ะ
แสนสอง เบรกไม่อยู่ละ เฮ้ยอยู่ดีกว่านิ่มดี
ชมกันต่อในรถลำดับที่หกสิบเอ็ดตามรายการคาวา
นะของไฟเบสค่ะจะเป็นการปีสองพันห้าค่ะราคานี้ค่ะ
แสนหกหมื่นบาทเชิญค่ะ
มาเลยค่ะแซ่บค่ะในราคาแสนหกค่ะ
พร้อมไหมคะ
ออนไลน์กดเด้อ
กดเลยค่ะ
ที่ร้านมาเลยกันได้เลยค่ะ
พร้อมไหมคะน่ารัก
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ค่ะออนไลน์ขอบคุณแล้วค่ะเราสู้ต่อกันได้ชื่อต่อได้สายมือสามพันสี่พันหกพันที่ร้านแล้วค่ะแต่น้อง แต่จะเป็นสิบนับแต่จะเป็นสิบนับ
นับหนึ่ง นับสอง
แต่จะเป็นสิบพันบาทของออนไลน์แต่จะเป็นหกพันนับแต่
เออ
นับหนึ่ง
จะเป็นหกพันนับแต่ในแสนจะเป็นหก
นับสอง
แต่เห็นพี่แกบอกว่าแกได้เจ็ดเก้าหกไปใช่ไหม
พันบาทสามศูนย์แปดสี่สามค่ะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาทที่ออนไลน์ค่ะนับ
รูปรูปหรือเสียง
แปดพันที่ร้านแล้วค่ะในจะปาที่ร้านประมูลในจะปา
ไปเอวิสโชว์ค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะไฟเบสเชิญด้วยนะคุณลูกค้าและมาเห็นตามมาการการตรวจสอบด้วยนะคุณลูกค้าลำดับที่สิบสองตามรายการเลยค่ะ
อาดลาด อาดลาดไปกับแก๊งฮาเล่สบายเลย
ซี บี อาร์ ร้อย ไอ เบสค่ะจะเป็นมาในปีสองพันยี่สิบเอ็ดราคาแปดหมื่น
เชิญค่ะ
มาเลยค่ะในราคาแปดหมื่น
ฝั่งนี้ก็คือประมูลขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้แปดสิบอัพด้วยรถโคราชแน่นอนเลย แจ๋วได้ยังได้ยัง ไหนคันไหน
ตอนรับผมหน่อยดิ
ไหนพี่คันไหน คันนี้เหรอ
ตอนรับผมหน่อย
เฮ้ยสรุปหมดกี่บาท
สองสาม
จบที่สองสาม
ครับ
สองแสนสาม รถมันอยู่ที่ประมาณสาม
สามต้นนะครับ
สามต้นเนาะ
สามต้นเนาะ
หน้าปกเลย เฮ้ย
ได้ท่อเทอร์มิเลสมาเลยเหมือนกันอ่าแม็กมาแล้ว
สวย
มาฟังให้หน่อยนะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
มาดูให้หน่อยนะ
เยี่ยม กี่กิโลพี่
เยอะหน่อยพี่สิบเก้า
เยอะหน่อย ไม่เท่าไรหรอ
เหรอไม่เท่าไหร่เหรอ อ๋อคือถ้าเป็นถ้าเป็นแบบเก้าที่รถรุ่นเก่าขนาดนี้ไม่ถือไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่เท่าไรเลย เจ็ดเก้าหกนี้จบไปเท่าไหร่ไม่รู้ จำได้ไหมป๋าจบไปเท่าไหร่ เจ็ดเก้าหก นี่ โห แซดพันแสนหกสตาร์ที่แสนหกไม่รู้จบที่เท่าไหร่ แสนหก เพิ่งรู้รู้แบบ รู้เมื่อเช้านี่ก็มา ไม่งั้นน่ะเสร็จผม แซดพันเสร็จผม